สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเบาแวะๆกับพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาพี่น้องมามีความสุขแล้วกันกับพี่น้องค่ะเพราะว่าเราได้ดูได้ชมแล้วทุกคลิปทุกตอนก็ถือว่ามีความสุขสุดๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขำขี้แตกขี้แตนหัวเราะจนท้องแข็งนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนะคะอย่างที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อหลงไหลรัตนาหมดเวลาไปวันๆเกิดมาคู่กันกับหมอปลาจีจีอย่างที่ว่าน้องพี่น้องเนาะพระย่อมรู้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะในโลกโซเชียลอย่างที่เรารู้กันเพราะว่าหมอปลาก็เป็นผู้โด่งดังอย่างที่ว่าก็มีผู้คนที่ไปอาศัยไปอยู่นู่นนี่นี่ก็เกิดเรื่องเกิดราวมีปัญหาบ้างเราก็เข้าใจเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าในเหตุการณ์นั้นก็คือหมอปลาน้ำฟ้าเองเขารับดูแลผู้คนไม่ว่าจะเป็นอาอายุเป็นเพศเป็นวัยไหนอะไรอย่างไรแล้วก็มีอาการแตกต่างกันไปที่ไปดูแลตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หนึ่งในโลกอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเขาก็มีการใครไปใครมาอะไรอย่างไงหนึ่งในนั้นเขาก็มีการทำคอนเทนต์อย่างที่บอกรายได้มันก็มาจากตรงนั้นส่วนหนึ่งแต่คราวนี้มาดามหน่อยหยิบยกมาในส่วนของแม่มันคู่กันจริงๆอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยเองก็ก่อนหน้านั้นก็ดูบ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นร้อยเปอร์เซ็นต์กับพี่น้องคะแต่พอรัตนาเกิดนี่แหละค่ะมาดามหน่อยดูทุกคลิปเลยอาจจะไม่ได้ดูสดแต่ก็จะดูย้อนหลังอะไรยังไงแต่ไม่พลาดดูทุกคลิปเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่แต่ละคลิปนี่มันก็เหมือนกับว่ามันใช้เวลาไงคะพี่น้องค่ะใช้เวลาฉะนั้นก็คือเวลาจะไม่มีหรือเวลาจะไปไหนอะไรอย่างไรก็คือเสียบหูฟังแล้วฟังนั่นแหละค่ะพี่น้องคะอาจจะบางทีไม่ได้ดูแต่เสียบหูฟังฟังตลอดแล้วก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงนั่นก็คืออย่างที่มาดามหน่อยบอกว่าหมดเวลาไปวันๆนั่นแหละค่ะพี่น้องคะตื่นเช้ามาอะไรยังไงก็จะเข้าดูในช่องของหมอปลาแฟมิลี่ทันทีหรือช่องอื่นที่เขามีการลง ในส่วนของการเคลื่อนไหวของคุณรัตนาป้ารัตนานี่แหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยก็เป็นบ้าไปกับเขาอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะขำตลกขบขันจริงๆ ซึ่งถ้าจะพูดตามจริงเนาะพี่น้องเนาะก็คือเรามอง มันก็จะมีเสียงแอนตี้ขึ้นมานั่นแหละค่ะพี่น้องคะว่าเกิดนู่นเกิดนี่เอาคนไข้มาทรมงทรมานอะไรอย่างไรเราก็ต้องมองถึงตรงนี้ค่ะพี่น้องคะว่า ที่มาที่ไปของแต่ละคนของคนป่วยอาจจะป่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรแล้วก็ที่มาที่ไปก่อนที่เขาจะมาอยู่ที่นี่เขามาด้วยอย่างไรนั่นแหละค่ะพี่น้องขามันก็จะมีดราม่าตามมาเยอะแยะมากมายมาดามหน่อยก็มองว่าอย่าไปดราม่าเขาเลยเพราะเหตุการณ์นี้คือเขาทำอะไรก็ตามที่ มีผู้คนไปอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วในการที่ไปดูแลผู้คนประเภทนั้น แต่ในส่วนที่เขาทำในโซเชียลมีเดียก็คือทำคอนเทนต์อยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่ง แต่มันก็ได้รับความนิยมชมชอบกับ สอง ล้านวิวสามในติ๊กตรง TikTok ก็สอง สองร้อย สามร้อย ล้านวิวแล้วเนี่ยมันก็เป็นผลพลอยได้อย่างที่ว่าล่ะกับพี่น้องค่ะอย่าไปดราม่าอย่าไป อะไรเขาเลยนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าเขาเอาไปดูแลเนี่ยเขาก็อย่างน้อยก็เขามีใจแล้วสำหรับที่จะดูแลคนป่วยคนพิการอะไรต่างๆนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ของรัตนานี่มาโด่งดังมาดามหน่อยให้ฉายาบอกว่ามันเกิดมาคู่กันจริงๆกับหมอปลาอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรค่ะเพราะว่ารัตนาเองเราก็รู้ก่อนหน้านั้นรัตนาอาจจะไม่ อ่าไม่ไม่ค่อยความจำหรือการพูดกันจาจะไม่มีเทคนิคแพรวๆแบบนี้นะพี่น้องนะแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาสอนเขานู่นเขานี่มาแล้วก็เวลาคุยกับหมอปลาเนี่ยเหมือนกับว่าเขารู้เทคนิครู้ทางไงครับพี่น้องค่ะว่าเขาจะตอบอะไรอย่างไรหรือแม้กระทั่งว่าขณะที่เขาด่าอยู่กับหมอปลาแต่ถ้าคนอื่นเนี่ยเขาพูดดีเขาพูดดีเขามีสติไงครับพี่น้องค่ะนั่นคือคือความพัฒนาของเขาจริงๆแต่ที่สำคัญก็คือได้มาด้วยความที่มีความสุขในการเข้าไปดูไปฟังนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะตลกมากๆคู่กันจริงๆกับหมอปลาพระย่อมรู้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคือเขาเกิดมาคู่กันจริงๆล่ะค่ะพี่น้องเนาะฉะนั้นก็คือในสิ่งที่เราเห็นออกมาเนี่ยมันเป็นการอย่างเช่นมาดามหน่อยเนี่ยยังมีคนดูแต่ละคลิปวันหนึ่งเขาก็ลงคลิปหลายคลิปเกี่ยวกับป้ารัตนาเนี่ยนะคะพี่น้องคะแต่ละคลิปเขาก็มีคนดูหลายหมื่นนั่นก็ถือว่าเป็นเป็นผู้คนประสบความสำเร็จเกิดมาคู่กันจริงๆนะคะพี่น้องคะแล้วก็มาดามหน่อยเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี ตลอดที่ติดตามตั้งแต่ต้นมาจนปัจจุบันไม่พลาดยังยืนยันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดู ที่เกี่ยวกับป้ารัตนาทุกคลิปกับหมอปลานี่แหละค่ะโดยเฉพาะกับหมอปลานี่ไม่เคยพลาดเลยนะคะพี่น้องคะแล้วก็มาดามหน่อยติดใจที่สุดก็คือที่สอนภาษาไทยภาษาอังกฤษนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ R A T แรด แรดพอพอพอพูดว่าแรดป้ารัตนาแกรู้นะพี่น้องนะถ้าแรดก็คือแปลว่าหนูนั่นแหละค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยจำติดใจเลยดูทุกครั้งทุกครั้งแล้วก็สอนบ่อยๆช่วงนั้นน่ะนะคะพี่น้องขา เป็นช่วงที่ติดใจที่สุดค่ะพี่น้องค่ะอ้าวรัตนามาจะสอน R A T แรด พอรู้ว่าแรดนี่แกรู้นะป้ารัตนาแกรู้แบบอย่างบ้านเราคำว่าแรดนี่มันก็คือเป็นคำที่ไอ้ผู้หญิงแรดประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะซึ่งแกไม่ได้ปีแปลเป็นเป็นความหมายเป็นภาษาอังกฤษไงแกแกแปลออกได้ว่าแรดคำว่าแรดเนี่ยมันเป็นคำที่ไม่ดีแกยังรู้เลยแล้วก็ยังชี้หน้าหมอปลามึงนั่นแหละประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วคราวนี้หมอปลาไม่ใช่มันแปลว่าหนู แกก็ชี้หน้าหมอปลาว่ามึง <laughs> ไม่ใช่หนูก็หมายถึงเขาไงเขาไม่แปลเป็นเขาไงก็แปลเป็นมึงนั่นแหละอย่างนั้นนี่ค่ะพี่น้องค่ะนี่คือสิ่งที่การพัฒนาการพัฒนาของที่ถ้าเราติดตามมาตั้งแต่ต้นการพัฒนาของป้าป้ารัตนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะพี่น้องค่ะอยากให้ทุกคนไปติดตามฟังค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหนึ่งละเราก็การที่เรารับชมรับฟังเราก็เป็นการช่วยอีกแรงหนึ่งเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคนทำดีนะแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราเข้าไปแล้วฟังเอาแบบ มีความสุขรีแลกซ์มีมีความสุขกับว่าป้ารัตนาแกจะตอบอะไรยังไงแกตอบทันนะพี่น้องนะในบางสิ่งบางอย่างที่หมอปลาพยายามที่จะถามอะไรยังไงแกแกมีเซนส์นะในการที่จะตอบว่าถ้าไอคนนี้มันถามกูเรื่องนี้เรื่องนี้นี่ก็จะตอบทันเลยอะไรอย่างงี้ถ้าอย่างเช่นสมมุติว่าเขาเอาของมาให้กินอย่างเงี้ยแกก็จะหวงของสมมติว่าหมอปลาบอกว่าจะของของเขาว่าหมอปลาบอกว่าของเขาของเขาของหมอปลาเองนะเขาบอกว่า เขาซื้อมาให้กูไม่มีของมึงบ้านนี้บ้านกูแล้วก็มึงไม่มีสิทธิ์อะไรทำนองแม้กระทั่งหมอปลาขอยืมงงยืมเงินเหมือนกันกับพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นแล้วว่าป้ารัตนาแกพัฒนาขึ้นกับพี่น้องค่ะแต่การที่มาทำคอนเทนต์แบบนี้เป็นคอนเทนต์ที่คู่กันจริงๆสุดยอดสามารถที่จะเรียกเรตติ้งได้ตลอดเวลาฟังดูแล้วไม่เบื่ออะไรอย่างไรค่ะพี่น้องค่ะถ้าคนที่ฟังแยกแยะออกได้โอเคเป็นคำที่ไม่สุภาพนู่นนี่นั่นแต่คุณก็อย่าลืมว่าเขาเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนพิการนะคะพี่น้องคะแต่ถ้าเอามาแล้วมาทำคอนทงคอนเทนต์มีคนติดใจมีคนดูแน่นอนคนที่เป็นเจ้าภาพเองคนที่ทำคอนเทนต์เองเขาก็ต้องเอามาทำคอนเทนต์นั่นแหละค่ะพี่น้องคะเราอย่าไปคิดในที่มันตีความหมายเป็นลบแล้วก็ทำให้นู่นนี่นั่นอะไรเลยนะคะพี่น้องคะในส่วนที่มาดามหน่อยก็เป็นผู้ชมผู้ฟังคนหนึ่งก็อยากจะก็พอเห็นการที่มีการคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรไงแต่แต่หมอปลาน้ำฟ้าเองเขาก็ไม่แคร์หรอกค่ะเพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นผู้คนที่เขารับดูแลอยู่แล้วแต่มันจะเป็นการคอนเทนต์ออกมาว่านู่นนี่นั่นทำให้เขาด่าแล้ว ความที่เราดูจริงๆแล้วเราก็แยกแยะออกได้แล้วก็การพัฒนาของคนพิการคนหนึ่งเขาพัฒนาอย่างไรเขามีการตอบโต้เขามีการที่รับรู้แล้วก็ไวในการตอบสนองในการตอบคำถามในการที่จะพูดอะไรแปลว่าอะไรอะไรอย่างไรแล้วก็คนนี้เออมัน คนนี้จำติดตาเลยนะถ้าไอ้คนนี้มากูจะด่ามึงทันทีประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือการที่เราติดตามตั้งแต่ต้นเราเห็นการพัฒนาและเป็นสิ่งที่ดีๆแล้วก็มาดามหน่อยเองก็วันก็หมดไปวันวันไม่ได้ทำอะไรค่ะพี่น้องค่ะดูป้ารัตนาอย่างเดียวก็หมดวันไปแล้วนะเพราะว่าวันหนึ่งเขาลงหลายคลิปแต่ละคลิปก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็เป็นเป็นการที่เสพติดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะอยากให้ทุกคนไปรับชมรับฟังไปให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นป้ารัตนาไม่ว่าจะเป็นคนทำช่องเองเป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องค่ะในโซเชียลมีเดียเราก็ต้องการที่จะมีผู้คนดูแต่มาดามหน่อยก็บอกว่าเกิดมาคู่กันจริงๆหมอปลากับป้ารัตนานะคะพี่น้องค่ะพระย่อมรู้โอเคขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวเรามีอะไรเราจะหยิบยกมามาเล่าสู่กันฟังละกันดีไม่ดีอะไรอย่างไรเราก็จะหยิบยกมาเล่าเราก็อยู่ในโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ